ลองไหม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่หมวยอยู่ที่แม่กำปองค่ะ
ฮะ
หมู่บ้านแม่กำปองนะคะ ทุกคนเป็นหมู่บ้านนะคะ ถือว่าเป็นหมู่บ้านในหุบเขานะคะ เป็นหมู่บ้านที่สวยงามสไตล์โบราณของจังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยวพาชมนะคะ
เนี่ยน้องเอา
ร้านอาหารก่อนเลยร้านแรก
อ่า
อันนี้เป็นเมี่ยงคำเมี่ยงใบชา
อ่า
อันนี้เป็นเมี่ยงคำอันนี้เป็นไข่ผึ้งเอาไข่ผึ้งค่ะแม่ ไข่ผึ้งแล้วก็นี่เป็นน้ำผึ้งสดๆนะคะ แบบนี้ นี่จะเป็นไส้อั่วไข่ปาล์มแล้วก็ อันนี้เป็นไข่อะไรนะแม่เป็น
ให้ถุงใบตอง
ไข่ตุ๋นใบตอง
น้องกินก่อนถ้ามันเสียน้อง
แล้วก็ปู อ่องปู นี่ทุกคนพี่หมวยได้เป็น อะไรนะแม่
ไข่ผึ้งอ่อนนึ่ง
ไข่ผึ้งอ่อนนึ่งมาชิมกันค่ะ
เนี่ย
เนี่ยค่ะ เป็นไข่อ่อนของผึ้ง
ก็ได้กินบ่
ยังมาตายไปกัน
อืม
นี่ค่ะ
อืม
จ่อน
แล้วอร่อยไหม
มันเลยเนี่ย
อร่อยครับอร่อย
มันเหรอเท่าไหร่คะ
50 บาท
อร่อยค่ะ
ลองไหม
ลองค่ะ
โมถือมั้ย
แต่มีที่นี่ที่เดียวนะ
ลองอะไรนะแอบพึ่งอะไรอ๋อลองดูครับ
ปูกับผึ้งนี่จะอยู่ที่เดียว
แต่ตอนนี้มันอิ่มไงก็เลยได้
อันนี้ต้องกินร้อนๆกินเย็นจะติดฟัน
อร่อยนะ อร่อย
ค่ะ
หวานหวานอร่อยค่ะ
แต่มันจะชอบมีหน้า
เดี๋ยวเราจะกินไข่ป่างก็คือ
น้อง ไข่ปลาปูอ่องเอาแบบไหนลูกปูอ่องนี่ตัวละ20
ไข่ใบตอง เอาเอาตัว
แล้วอันนี้สามตัว100อันนี้ตัวละ40
เอาตัวละ20ก็ได้แม่หนูลองชิม
เอากี่ตัว
เอาหนึ่งตัวหนูชิม แม่ก็จะทำการนึ่ง นี่คือไข่ปาล์ม
โอ้โหจะได้กี่ข้างในเนี่ยแหละ
ส่วนอ่องปูแม่นึ่งอยู่ตรงนี้ ทุกคน
มันสุกแล้วแต่ว่าอุ่นกับร้อน
มันสุกแล้วแต่แม่อุ่นให้
แล้วใส่ไข่ไม่กี่ด้วย นั่งที่นี่ก็ได้
ระหว่างที่รอ
กินอะไรก็หมูปิ้งไส้อั่วน้ำเงี้ยวเนอะ
อร่อย
นั่งติดข้างในได้
โมถือดีๆสิ ใส่
กี่บาท
อันนี้กับพริกไทยเอาเอง
กินอะไรบ้างค่ะ
นี่คือไข่ตุ๋นใบตองไข่ป่า ดูกัน นี่ใส่แม็กกี้แล้วก็ใส่
น้ำเยี่ยวอย่างก็มีนั่งข้างในได้เนอะ
อะไรนะพริกไทย
นั่งกินได้
อืม อร่อย ทุกคนมันปูมันปู อร่อย อืม หอม หอมปูมากเลย ไอ้เพื่อนกระทง อืมอร่อยหมดเลยนะโม โมจะกินไหมกินเลยโมบอกกินเลย กินเลยนะทุกคน อร่อย ในถ้วยกระทงแบบนี้คืนยายไป ยายจ๋าโอเค ขอบคุณค่ะ
เอาของไม่โครมาส่งเอาลงไหนครับยาย
เดี๋ยวเราไปร้านอื่นต่อนะคะ แต่ว่าอันนี้จบตัวนี้ก่อนหนึ่งคลิป ถ้าใครมาแล้วหากว่าชุดไม่พร้อม ที่นี่มีชุดให้คุณนะคะ ได้ซื้อใส่เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็มีอ c เซสซอรี่แบบนี้นะคะ ร้านก็น่ารักน่ารัก อันนี้นะคะ จะเป็นร้านน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ บ้านก็จะเป็นบ้านไม้แบบนี้ค่ะ นี่ทุกคน นี่คือถนนในแม่กำปอง แมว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  <laughs> แล้วก็มีลูกชิ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาอะไรทานกันนะคะ โอ้นี่หนอนผึ้ง แล้วก็ไข่บาแบบนี้ เดี๋ยวเราจะทานร้านนี้กันค่ะ ทุกคน เดี๋ยวพี่หมวยจะพาไปทานร้านนี้กันนะคะ ทุกคนจ๋า นี่เลย ร้านนี้ค่ะนะคะ ตามรอยดารา ตามรอยแบงค์ปี ชื่อว่าร้านอัญชันค่ะนะคะ แบบนี้เลย มีหลากหลาย ไปดูกัน นี่นะคะ มีทุกอย่างร้านอัญชัน ตอนนี้นะคะ ทุกคนอาหารก็มาแล้วนะทุกคน นี่ข้าวซอยไก่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีข้าวซอยเนื้อ แบบนี้เลย เราทานกันไม่เยอะนะคะ แล้วก็นี่นะคะ อันนี้คือเอามาทานด้วยกันนะ ขนมจีนนะคะ น้ำเงี้ยวทุกคนแต่น้ำเงี้ยวที่นี่จะเป็นน้ำเงี้ยวแบบใสๆนะคะของหมวยกินข้าวซอยไก่ของโมกินข้าวซอยเนื้อแต่น้ำเงี้ยวมาทานด้วยกันไปะลุยขออนุญาตชิมข้าวซอยเนื้อก่อน อูเนื้อน่ารัก ไม่ได้ปรุงนะคะ ยังไม่ได้ปรุง ชิมแบบไม่ปรุงก่อน อืม
ซื้อชิมได้ ไม่ซื้อไม่กดเลยเหรอกินเลยยิ่ง
อร่อยดิอร่อย อร่อยเลย ส่วนของหมวยนะคะ จะเป็นข้าวของหมวยนะคะ ไปข้าวมันไก่เอ้ยข้าวซอยไก่นะคะ ทุกคนแต่พี่หมวยจะปรุงนะจะปรุง ใส่พริก แค่พริกก็พอนะคะ แล้วเขาจะมีผักเครื่องเคียงให้นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เป็นเครื่องเคียงแบบนี้นะเอาใส่กับข้าวซอยแบบนี้ค่ะหยิบมะนาวก่อน เมื่อกี้เราชิมของโมไปเนาะเราชิมแบบไม่ปรุงนะคะ แต่ตอนเนี้ยเราจะเอาแบบปรุงนะคะ ก็เทลงไปให้หมดเลย อูว่ะ นี่ทุกคนข้าวซอยไก่ ไก่ได้เป็นทั้งน่องแบบนี้เลย ไก่แบบนี้เลยทุกคน มาชิมกันค่ะ คนก่อน ที่นี่นะคะ รสชาติจะไม่ค่อยจัดจ้านมาก เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าให้นักท่องเที่ยวนะ แต่ว่าเผื่อให้นักท่องเที่ยวทาน ถ้าจัดจ้านเกินไปนักท่องเที่ยวอาจจะทานไม่ได้ ถ้าใครชอบทานเผ็ดก็แบบพี่หมวยเลยใส่พริกไปเลย ไก่กับผักกาดดอง อร่อย อร่อย ลองอีกอย่างหนึ่งค่ะทุกคน ก็คือขนมจีนน้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวเขาใสๆนะทุกคนจ๋า พี่หมวยเป็นเด็กเส้นนะคะ ชอบกินเส้น แต่ความจริงคือชอบกินทุกอย่าง
ได้ย่างมาก้างไว้เยอะไป
มีดอกงิ้วด้วยนะคะ นี่คือดอกงิ้ว นี่ค่ะ ดอกงิ้ว ดอกงิ้วกินเวลากินก็จะกรึบๆเหนียวๆอ้าว เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพาไปเดินเที่ยวค่ะ ทานเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็มาเดินกันต่อค่ะ ณ แม่กำปองนะคะ ทุกคนอันนี้มีข้างบนนะคะ ร้านมีข้างบนให้นั่งด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะนะคะ นี่เป็นร้านอาหารจีนค่ะ ทุกคนนะคะ ก็มีขนมจีบซาลาเปานะคะ มีอาหารแบบนานาอาหารเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะมีนี่อีกนะ เรื่องเล่าเมี่ยงแม่กำปอง เมื่อกี้เรายังไม่ได้กินเมี่ยงนะคะ ทุกคน ความเป็นจริงแล้วนะคะ พี่หมวยนะคะ มาแม่กำปองครั้งนี้นะคะ พี่หมวยอ่ะคือหนึ่งเลยคิดถึงแม่พิมพ์อยากให้แม่พิมพ์มาด้วย แต่อันที่สองเลยก็คือว่าแม่พิมพ์อาจจะหยุดทุกวันพุธนะคะ เดี๋ยวค่อยพาแม่พิมพ์มาอีกที แต่ว่าวันนี้พี่หมวยนะคะ มีภารกิจนะ มาหาลูกค้าค่ะ ข้างบนแม่กำปองนะคะ ค่ะนี่มีร้านไส้อั่วทุกคน นะคะแบบนี้มีน้ำพริกหนุ่มค่ะน้ำพริกลาบน้ำพริกข่า แล้วก็มีไส้อั่วน่าทานมากทุกคน เราเพิ่งทานมาเดี๋ยวเราเดินแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราอาจจะมากินอีกรอบหนึ่งนะคะก็คือตอนนี้นะคะพี่หมวยนะคะมีภารกิจก็คือมาหาลูกค้านะคะก็เลยตอนนี้พามาเดินก่อนที่จะไปหาลูกค้านะคะมาอัดคลิปให้เพื่อนๆดูก่อนนะ ทุกคนร้านข้าวซอยอีกหนึ่งร้านนะคะนี่ก็เป็นร้านดังนะชื่อร้านข้าวซอยกลอยใจแม่กำปองค่ะทุกคนนี่นะ ใครมาก็ต้องมาทานนะคะทุกคนข้าวซอยนะคะไส้อั่วไข่ปาล์มอาหารพื้นเมืองต่างๆนะคะชอกันย่างไส้อั่วย่างไส้ย่างเนี่ยทุกคนนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะทุกคนค่ะก็จะเป็นโซนของคาเฟ่นะคะแล้วก็จะมีนะคะโฮมสเตย์เล็กๆอยู่ด้วยนะคะจะมีอยู่หลายโซนนะนี่คือโซนด้านบนแล้วนะคะส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นแบบรีสอร์ทและโฮมสเตย์ใหญ่ๆเลยนะคะแต่ถ้าข้างบนเนี่ยจะเป็นโฮมสเตย์เล็กๆนะคะอันนี้ก็คือเก๊าบ่าเฟืองก็คือต้นมะเฟืองนะคะทุกคน แบบนี้เลยอันนี้เป็นคาเฟ่ นะคะทุกคนจ๋า คาเฟ่เก๊าบ่าเฟืองค่ะ นะมุมม่วนใจนี่ก็มีไอศครีม นี่ ไอศครีมโคนแบบนี้นะคะ แล้วก็บ้านน้อยกอยใจแม่กำปองก็จะมีชุดแบบนี้ค่ะ เก๊าบะเฟืองนะคะเขาจะเป็นก๋วยจับยวนทุกคนส้มตำปูปลาร้านะคะแล้วก็ทอดปะนะคะนี่เลย ส่วนวันนี้นะคะที่พี่หมวยมานะคะนี่เลยค่ะแม่กำปองป้ายแดงนะคะเป็นแม่กำปองป้ายแดงโฮมสเตย์ค่ะนี่นะคะพี่หมวยมาหาแม่กำปองป้ายแดงโฮมสเตย์ค่ะทุกคนเป็นโฮมสเตย์สไตล์แบบนี้นะคะ นี่เลย บ้านอัญชันแม่กำปองค่ะนะคะทุกคนแม่กำปองนะคะสองข้างทางนะคะจะมีน้ำตกลำธารเล็กๆแบบนี้นะเนี่ยค่ะวันนี้พี่หมวยก็จะมาหาลูกค้านะคะนี่ค่ะโซนนี้เลยนะคะจะเป็นโฮมสเตย์ทั้งหมดเลยค่ะนะคะแล้วก็บ้านกึดเติงนะคะอันนี้ก็เป็นโฮมสเตย์เหมือนกันนะทุกคนอันนี้ก็ at แม่กำปองนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นโฮมสเตย์เช่นเดียวกันค่ะนะคะ พี่หมวยขอตัวไปหาลูกค้าก่อนนะคะ
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอ ลมพักหลับเพลิน
ตอนนี้นะคะเรานะคะจะขึ้นรถสองแถวนะคะ ไปคาเฟ่นะคะ ข้างบนนะคะ ทุกคนมันมีอะไรบ้างนะพี่คาเฟ่ข้างบน
มีแค่คาเฟ่ คาเฟ่ครับมีคาเฟ่น้ำตกแล้วก็ไอ้จุดชมวิวครับ
อ๋อ
แต่อันนี้
ค่านั่งรถคนละ20 บาทค่ะ ไป Let's go รถกำลังจะออกแล้ว สองแถวบริการนะคะ ลงแล้วขึ้นตรงไหนก็ได้นะคะ ตอนนี้อยู่บ้านอิงดาวค่ะ บ้านอิงดาวนะ ทุกคนจะบอกว่าจะเดินลงก็ได้นะคะ นิดเดียว นิดเดียว แต่ถ้ามีรถสองแถวขึ้นมาเราจะขึ้นคันไหนก็ได้ค่ะ บ้านอิงดาว Coffee and Bakery ค่ะ ตรงนี้นะคะ ยินดียิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือนนะคะ บ้านอิงดาวแม่กำปองค่ะ มีบ้านพักด้วยแล้วก็มีคาเฟ่ด้วยค่ะนะคะ ไปดูกัน ไปชมกันค่ะ ว้าววิวสวยมากทุกคน วิวแบบสวยเลย นี่คือหมู่บ้านแม่กำปองค่ะทุกคน วิวสวยมาก บรรยากาศในร้านนะคะ นี่จ้ะ บ้านอิงดาวค่ะทุกคน นี่เลยเป็นหมู่บ้านนะคะ ทั้งหมู่บ้านเลย ว้าว สวยจังเลย สวยมากๆ ปองนะคะ ทุกคนไม่ต้องใช้รถตัวเองก็ได้นะ ถ้าใครเป็นผู้ ไม่เชี่ยวชาญในการขับรถนะ ทุกคนเพราะทางค่อนข้างแคบนะคะ ก็จะมีรถตู้นะคะ บริการให้นะ ทุกคนจ๋าพอขึ้นรถตู้เสร็จนะ รถตู้จะมาจอดแล้วมาถึงตรงจุดนี้ ก็จะมีรถสองแถวที่พี่หมวยนั่งเมื่อกี้นะคะ พาขึ้นไปในจุดต่างๆนะจะมีจุดน้ำตกจุดคาเฟ่แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ นี่มีคิวรถตู้มาแบบนี้เลย ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่รับชมนะคะจนจบนะ ก็เป็นคลิปนะคะที่พี่หมวยนะคะไปหาลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็พานะคะ บรรยากาศสวยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่หมวย cottondream ค่ะ ผลิตผ้าปูที่นอนผ้านวมแบรนด์ cottondream ค่ะ